ที่เราได้ยิน เข้าไล่เรื่องว่าถ้าเราสามารถขยายไปได้มากกว่านี้ บ้านเราอาจจะมีสินค้าที่เป็นปืนท่านพลิกจากบ้านเรามาขึ้นอันนี้พาณิชย์จังหวัดก็มานะครับการพาณิชย์จังหวัดมาขันก็ได้มาในเหตุการณ์ของพี่น้อง ด้านศิลปะนั้นก็ต้องยอมรับพี่น้องครับว่า รุ่นนี้อาจจะไม่ได้ยินแต่รุ่นผมนี่เข้าใจคำว่า มาแต่ตรังไม่หนังก็โนรามาแต่ตรังไม่นั่งก็โนราคือถ้ามาจากตรังนี้มันต้องแข่งอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นไม่นั่งก็โนราบัดนี้ ศิลปินแห่งชาติด้านศิลปะไทยปากใต้ของเราเหลืออยู่คนเดียวพี่น้อง นั่งณรงค์ครับ นั่งณรงค์ได้รับเป็นศิลปินแห่งชาติด้านนั่งตะลุง และก็เหลืออยู่คนเดียวในประเทศแต่เป็นศิลปินแห่งชาติที่ยังมีชีวิต แต่ด้านนั่งตะลุงก็เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนผมไปเยี่ยม ท่านก็เป็นอัมพฤกษ์แขนซ้ายแต่ไอเอิญยังดีเม็ดพี่น้องเลย ก็ยังคิดในใจว่าถ้าท่านได้มีโอกาสไปแสดงไรยังน่าจะยังทำได้อยู่ครับท่านเป็นส่วนหนึ่งกับซ่องก็อยากถือโอกาสเล่าพี่น้องว่า เรามีจุด เที่ยวเอกหนึ่ง คือแต่จตุรัสเมืองตรัง จตุรัสเมืองตรังหรือตรังสแควร์ จตุรัสเมืองตรังนี้ ผมพยายามมา20 ปีพี่น้อง ก็ไล่ผู้ว่าแล้วก็ไม่สำเร็จก็สุดท้ายเมื่อตอนเป็นประธานก็เลยข้อรัฐมนตรีมหาดไทย ข้อพลเอกปานุพงศ์นะครับบอกท่านตรงๆว่าท่านครับช่วยสนับสนุนหน่อย บริเวณหน้าเทศบาลเมืองตรังหน้าอำเภอเมืองตรังนั้นมีที่กว้างเราเห็นตั้งแต่เด็กๆและก็ถ้าเรารื้อเกาะกลางออกไปเสียจะทำให้ว่างและจะเป็นจุดรัสที่สวยที่สุดในประเทศไทยแห่งแรกของประเทศไทย ท่านก็เลยให้มา50 ล้านพี่นะ บัดนี้การก่อสร้างก็เกือบเสร็จแล้วพี่น้องแต่ว่าผู้รับเหมา ไม่อยากนินทาพี่น้องผู้รับเหมาก็มีปัญหา ชาจนกระทั่งว่าต้องขยายเวลาไป นี่ก็เกือบเสร็จแต่ว่าไม่สวยเหมือนแต่คิดเพราะว่าต้นไม้ที่เอามาปลูกไม่เป็นเหมือนที่เราคิด ด้านหนึ่งนาร้านมีซ่านก็ไม่ยอมไม่ปลูกต้นไม้ก็เลยได้ครึ่งนึงครับแต่ว่าถ้าเสร็จแล้วต่อไปตรงนั้นจะบรรจุคนได้เป็นแสนสมมติว่าพาโนราของเรานี่ครับไปแสดงคนมาแล่นี่เป็นแสนได้ไปจะหาเบิ้ลกับผมแล่ปืนเตแล้วแต่ว่าเกิดความผิดพลาดก็คือเมื่อติดแต่ป้าไม่ได้กับผมเข้าไปตรวจไปติดตามว่ามันเสร็จไปถึงไหนแล้ว เรามาเดิมเกินเวลาแล้วครับปรากฏเราเขาทำสัญลักษณ์เอานั่งตะลุงในกับ5 ตัวครับ นู่นนุยไอ้เถง เทวดา เจ้าเมืองไหมซี่ ผมระวังกับมังทำผมก็ไปแล่พอดีผมทำมาตัวตลกสองตัวนี่คืออะไร เรารู้อยู่ครับแต่ว่าอยากรู้ว่าคนทำรู้ไหม คนทำบอกผมว่า หนูนุ้ยครับ คนที่สองไอ้เท่งครับ ผมเลยบอกว่าใช่ตัวคู่นี้คือตัวตลกแต่รูปที่มาติดไม่ใช่ไอ้เท่ง ไอ้นี่ไอ้สมอ ได้ไงคือคนทำมัน <laughs> ไม่รู้ครับว่าศิลปินมันเราหนูนุ้ยโกก็ไปเถงไอ้แก้วโกไอ้ทองแต่ก็ไปทำไอ้หนูนุ้ยโกไอ้สมอ สมอไม่ใช่เลยพี่น้องสมอคือตัวล็อกของนั่งกัน เป็นตัวจริงโยเตสกอมสงขลาครับเขาเรียกสมอไม่ใช่โกไก่เถงไม่ใช่โกกันนู่นนุยก็เลยเขาเลยยอมรับผิดแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาต้องบอกงานก็เลยวันนี้กับเขาแจ้งว่าเขาก็เนี่ยติดไปก่อนเดี๋ยวจะกลับให้ไม้คือจะเอาหลวก สมอ เอาหลวกไปเถงมาแทนสมอเผื่อมันโกนู่นนี่เถงอันนี้ก็ลาพี่น้องฟังว่านี่คือส่วนหนึ่งจะเป็นเตดึงดูดเพราะบ้านเราไม่มีเช่นเมื่อนครก็ไม่วัดอายุเป็นพันปีเราเนี่ยไม่มีพี่น้องนะแต่ต้องเที่ยวไรนี่บางอย่างก็ต้องสร้างแต่ว่าที่สำคัญก็คือ แต่บรรดาทูตปากีสถานมาเด็กเดียวนี่กับเขายอมรับว่าทีนี้อากาศดีต้นไม้มากร่มรื่นก็เลยบอกเขาตรงๆว่าเราก็ต้องปลูกต้องใช้งบประมาณ ออกพวกเราออกเบี้ยกันเองพี่น้องผมเนี่ยออกเบี้ยเป็นล้านๆกับปอกลาไม้ให้แกว้งไปปลูกแกว้งสั้นนี้เขาออกช่วยกันออกเบี้ยเราทำมาโดยตัวเราเองอันนี้ก็เลยเล่าให้พี่น้องฟังสำหรับคืนนี้ก็ผมเมื่อมีโอกาสมาชื่นชม โนรา ขับเรือ แต่จริงแล้วถ้าบอกตรงๆกับว่า ขับเรือนั้นก็ เป็นห่วงแต่ว่าถ้ารำโนราขนาดนี้ แรงจริงๆก็ต้องถือว่าถ้าจากภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าคลาสสิกพี่น้อง คือเป็นตารำอมตะแต่หวังว่าถ้า ลูกเบาของ คุณพ่อรักษาฝีมือไว้ได้ระยะวันหนึ่งอาจจะได้เป็นศิลปินแห่งชาติ เพราะศิลปินแห่งชาติโนรา ทั่วประเทศเวลานี้มีน้อย ห้าอยากเขาเลยได้สาขาอื่นไปมากผมหวังว่าจังหวัดตรังเรามีหนังตะลุงณรงค์เป็นศิลปินแห่งชาติ ถ้าจะมีโนราในภาคใต้จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งก็จะเป็นประโยชน์ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับก็สุดท้ายก็ขอ ขอบพระคุณท่านประธานจัดงานปีนี้ปีที่9แล้วก็ผมได้มีโอกาสมารวมแต่ว่าปีนี้บังเอิญมาวันนี้พี่น้องแต่ว่ามาก่อนนี้ก็ได้ มาให้สมบูรณ์วันนี้บังเอิญวันนี้มาเพื่อมารับอุปทูตปากีสถานที่ก็มาบ้านเราเราอยากให้เขามาทำธุรกิจบ้านเราเพื่อได้ขยายการทำงานมากขึ้นมันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเริ่มเข้ามาเช่น บัดนี้มันมีอู่ซ่อมเรือพี่น้องเขามีเรือแต่ จากภูเก็ตเรือยอดเรือเตลำไล่รอยตันเขาเริ่มเข้ามาเตกันตังกับโยติบ่อน้ำร้อนเข้ามาซ่อม แล้วถ้าว่าบังเอิญว่าเตกันตังเตภูเก็ตของแพงพอมาทำที่บ้านเราต้องโทกเขาเริ่มทยอยมามันจะทำให้ด้านการท่องเที่ยวของเราอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมการท่องเที่ยวของเรา เราไม่จะเป็นเมืองเหมือนกระบี่หรือภูเก็ตภูเก็ตนั้นเขามีรายได้4-5 แสนล้านนะครับนะ กระบี่ปีละประมาณแสนกว่าล้านเรานี้ไม่มากเพราะนั้นเราถึงพยายามทำ สนามบินไม่ เมื่อที่พี่น้องไปเห็นนะครับนั่นได้มา 3,800 ล้านแต่น่าเสียดายพี่น้องผู้รับเหมาที่จอ ผู้รับเหมาทำมา 98% เสร็จแล้วทุ่มมัน ในที่สุดไปทำมาเสร็จแล้วเนี่ยกลางอยู่นิดเดียว โจรเลยก้าวไปหลักตัดสายไฟ จนกระทั่ง ผมต้องบอกท่านผู้กับเหมือนตังปันเวสานิตให้ไปช่วยตรวจแลท่านบอกเข้าไม่ได้แต่เนอเป็นเตกล้องการตากาศยานผมบอกว่าถ้าโจรเข้าได้ตำรวจต้องเข้าได้ กาท่านก็ส่งตำรวจไปเฝ้า2 คืนคืนนั้นเลยครับ เซมีนาเขาจับได้ โจรก้าวไป2 คน เดี๋ยวนี้ถูกมอเตอร์ไซค์เลยจับได้ว่าเป็นโจรรับซาบาพี่เนอะแล้วมันบอกว่ามันหลักมาแล้วหยิบเกา พอนั้นสายไฟในร่ำบีมันตัดไปเม็ดกับเป็นลานเอาไปใกล้ในเอาไปใกล้ที่ในลาดร้านค้าก็รับซาบาว่ารับซื้อจริง แต่อ้างว่ารับซื้อถูกต้องตามกฎหมายถ้ามาซื้อแล้วไปไว้ไหน ก็บอกว่าเอาไปใกล้หาดใหญ่แล้ว ในที่สุดผมก็เลยไปบอกรัฐมนตรี ช่วยคมนาคมเขาว่าลงมาครับเสร็จแล้วก็ บอกอธิบดีก็ลงมาในที่สุดก็คือต้องหาผู้รับเหมาไหมพี่น้องเพื่อทำให้เสร็จไปภายในปีนี้ได้เปิดไม่เพราะว่าถ้าเปิดไม่เสร็จแล้ว แต่ปักผู้โดยสารนั้นจะรับผู้โดยสารมากกว่าเดิมสวยงามเพราะเป็น อาคารออกแบบแบบไทยภาคใต้ ผมเชื่อในประเทศไทยมี2 จังหวัดแต่อาคารไปปักผู้โดยสารสวยงามหนึ่งลำปางเดียว เป็นแบบล้านนาสองจังหวัดตรังเป็นแบบภาคใต้ และก็เราก็ให้ศิลปินแห่งชาติ เพราะเขาออกแบบมีพระประยูร ผมก็บอกว่าคนแรกกันจนเบื่อแล้วแต่หน้าศาลากลางหน้าจวนผู้ว่าแบบไม่ก็ให้ออกแบบเหมือนเด็กคนหนุ่มพ่อแม่เราบอกว่าประยูรก็คือนางเงือก พอไม่เลี้ยงลูกด้วยนุ่ม ศิลปินแห่งชาติชินประสงค์เสือศิลปินชินประสงค์ปันโรบสัตว์ให้ในหลวงปันรับอาซาปันนางเงือกให้ก็เลยออกแบบเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่ายังไม่ได้ปันเพราะสนามบินมันกลางตอนเมื่อเสร็จแล้วก็ให้ศิลปินแห่งชาติก็ปันเป็นรูป ประยูรแต่เป็นรูปนางเงือก บอกเลยว่าให้ทำหน้าเหมือนคนภาคใต้เขาทำเป็นนางเงือกโอมโลกพี่น้องโอมเนี้ยกับมือเต่านี้โลกกลมเนี้ยโลกเป็นปลาประยูนกับตัวนางเงือกห้างเป็นปลาแต่จะล่อมาตั้งว่าเตียสนามบินอันนี้ก็เที่ยวกัดเหลาพี่น้องฟังก่อนว่านี่คือสิ่งที่อยากจะเสริมเพื่อให้การท่องเที่ยวดีขึ้นแต่ว่าลำเนื้อยังออกลงไม่ได้ เขาให้เงินมา 1,800 ล้านพี่น้อง ให้มาเว้นคืนเตดินแล้วก็ทำเต เรือบินลงไม่ยาวเวลานี้มันยาว 2,100 เมตรต้องทำให้มันยาว 2,990 เมตร แต่ว่าลำ 747 ลำเต้าๆลงได้ตอนนี้ก็ลงได้ 737เพราะนั้นก็ไม่พอผู้โดยสารมาที่100 กว่าคนทำมือลงผู้โดยสารลงมา400 คนก็ต้องจ่าย ขยายเวลานี้ก็ให้เบี้ยมาครบกับ 1,800 ล้านแต่ปักผู้โดยสาร 2,000 ล้านรวมทั้งหมด 3,800 ล้าน แต่ว่าเมื่อมันมีการแต่งงานก็ต้องใช้เบี้ยเพิ่มขึ้นผมว่าประมาณสัก 4,000 ล้านสนามบินเราก็สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็คงจะทำให้การท่องเที่ยวเราดีขึ้นพี่น้องเตะตัดยางก็ถือโอกาสแต่เดี๋ยวนี้ก็คุยกันในราคายางว่ามันตกเกินไปเกินจากเตประธานาธิบดีอเมริกากำหนดเก็บภาษีค่าข้าวคือ เขาเก็บภาษี ศุลกากรจากประเทศไทย 10% เดิมนี่ก็ประกาศเก็บ 36% คราวนี้คนซื้อยางบ้านเราก็เลยตกใจก็กดราคาของพี่น้องวันเดียว10 กว่าบาท จากพี่น้องขายได้58 59 บาท 60 บาทเหลือ48 บาท49 บาทอันนี้เป็นเรื่องผิดปกติผมก็โทรศัพท์ไปบอก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร แต่ว่าฐานก็คงตั้งใจแต่ว่าก็ไม่ใช่โลกเจ้าสวนยางก็ไม่กระรู้เรื่องก็เลยบอกผู้ว่าการยางผู้ว่าการยางก็ยอมรับว่าฐานเนอฐานโจเนอ บริษัทก็ช่วยโอกาส เขากดราคา แทนที่จะซื้อเส้นเคย60 บาทแทนจะซื้อ55 56 บาท ตามแต่มันคิดภาษีค่าข้าว 10% มันเป็นลบ10 กว่าบาทก็เลยถือโอกาสบอกให้พี่น้องฟังว่าตอนนี้ก็พยายามขอให้เขาช่วย ติดต่อประสานว่าทางบริษัทอยากกดราคาเพราะเหตุว่า มันไม่ควรที่เป็น48 49 บาทพี่น้องต่อก็ไม่ได้เก็บภาษี36 บาท ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศตอนแรกจริงแหละแต่เดี๋ยวสุด ยอมขยายเวลา90 วัน เขาเลยต้องบอกมาเพราะนั้นราคาตลดมันควรจะลดไปสัก 2-3 บาทมันไม่ควรจะลด10 กว่าบาทก็ถือโอกาสให้พี่น้องชาวสวนยางได้รับรู้ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องติดตามตลอดเวลาแล้วก็บอกกันรองนี่ท่านรองผู้ว่ามากันผมก็คิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งแต่อยากให้พี่น้องได้รับรู้วันนี้ขอ ขอบพระคุณผู้จัดงานนะครับ ถึงได้มีความตั้งใจทำงานแล้วก็ทำให้บ้านเรามีสิ่ง นี้เกิดขึ้นแล้วก็ น้องเขามีความสามารถไปช่วยทำให้กระบี่ภูเก็ตทำให้ ภาคใต้ของเรามีสัญลักษณ์หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น อันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งขอให้ประสบความสำเร็จและขอบคุณการท่องเที่ยวแต่ได้ช่วยสนับสนุนผมคิดว่าปีหน้าอันนี้คงจะขยายแต่ก็มี ประชาชนให้ความสนใจมาเที่ยวมากขึ้น จะทำให้เศรษฐกิจเมืองไทยซึ่งต้องยอมรับเป็นว่าเวลานี้เศรษฐกิจลำบากครับ เวลานี้สิ้นประเทศมาก ถ้าบอกพี่น้องตรงๆก็คือ โยยาก โยยากเพราะว่าไม่อยากให้พูดถึงเพราะว่า ผู้บริหารก็ไม่มีความสามารถการคอร์รัปชันก็กระจายไปทั่วประเทศ การทุจริตเกิดวงการพี่น้องเห็นไหมตึก3,000 ล้าน2,000 ล้าน สร้างไม่ทันเสร็จกับพังทั้งหมดคือการคอร์รัปชันโกงกิน เราจึงพยายามปล้ำผมเนี่ยพยายามปล้ำใช้คำว่าประเทศรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริต ประเทศรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริต ถ้าบ้านเมืองไม่สุจริต ผู้นำไม่สุจริต นายกขี้ฉ้อกระทั่งรัฐมนตรีขี้โกงรัฐมนตรีขี้โกงกระทั่งปลัดกระทรวงทุจริตปลัดกระทรวงกระทั่งอธิบดี คอร์รัปชัน อธิบดีคอร์รัปชันกระทั่งผู้อำนวยการแต่โกงมันยืดตาขั้วแถวไปตายแถวเราถึงพยายามปล้ำมาทำปือให้ได้คนดีเมื่อแต่ในหลวงรัชกาลที่ 9รับสั่งว่าบ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดี ไม่มีใครสามารถทำให้ คนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองเป็นปกติจึงไม่ใช่ทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากส่งเสริมคนดี ให้คนดีปกครองบ้านเมือง อย่าให้คนไม่ดีมีอำนาจ เพราะนั้นตราบใดเทโบที่โคตรโกงโกงตะโคตรยังปกครองบ้านเมืองก็ลำบาก แต่เราหวังว่าอนาคตข้างหน้าบ้านเมืองเราต้องมีความหวังเป็นนะความหวังคือให้คนดีเข้ามารับผิดชอบบ้านเมืองทุกระดับเลยครับตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต เทศบาลรัฐบาลอบจระดับประเทศทุกระดับถ้าเราได้คนสุจริตเข้ามาบ้านเมืองเราก็ดีขึ้นสู้เพื่อนได้ไม่นั้นเราจะแข่งกับเพื่อนไม่ได้วันนี้เรามีปัญหามาก็คือประชากรลดลงจังหวัดตรังเนี่ยคนเกิดน้อยลงพี่น้อย เรากล่าวว่าประเทศไทยมีคน70 ล้าน เวียดนามไปแล้วครับ100 กว่าล้าน ฟิลิปปินส์ไปแล้ว100 กว่าล้าน มาเลเซียเคยมีอยู่ผมจำตัวเลขได้18 ล้าน20 ล้านบัดนี้30 ล้าน อินโดนีเซียเพิ่มมาเป็น280 ล้านกำลังเป็น300 ล้าน ของเราเป้าหมาย70 ล้าน วันนี้เหลือ65 ล้าน9 แสน ลดเตรังก็ลด ไอ้นี่คือเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าจำนวนคนลดแต่ว่าถ้าคุณภาพสูง ก็ไปรอดแต่ว่าถ้าจำนวนลดคุณภาพลด สู้เผื่อนยาก วันหนึ่งเปื่อนกระแซง ตอนนี้เรายังเปื่อนแซงไม่ได้เพราะเราพัฒนามาก่อนเราว่าเราพัฒนาเขารบกัน เวลานี้ก็หยุดรบ อันนี้ก็ถือโอกาสเหล่าพี่น้องฟังก่อนพวกเราทุกคนส่วนพี่น้องนะช่วยกันสร้างสิ่งที่ดีให้กับบ้านเมืองโดยความซื่อสัตย์สุจริตผมก็บอกพี่น้องตรงๆว่าปันปลือ ระบบการเมืองที่ใช้เงินอย่าให้ก้าวมาลามมาถึงบ้านเราพอในที่สุดพี่น้องเอ้ย คนที่เขาลงทุนนั้น เขามาไปเอาคืนเขาลงทุน50 ล้าน พี่น้องคิดว่าเขาไปเอาคืนเดือนละ100,000ไม่กับเขามีวิธีการ ตัวเขาไม่เอากับปักเขาเอา เขาลงทุน50เขาไปเอาคืน500เขาลงทุน500เขาเอาคืน5,000เขามีวิธีการผลวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาของบ้านเมืองได้คือประชากรประชาชนต้องมีความเชื่อมั่นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและพี่น้องได้คนดีๆมาทำงานผมเชื่อว่าทุกระดับบ้านเมืองของเราก็จะดีขึ้นก็เลยถือโอกาสนี้ใน เผยแพร่ความคิดเรื่องความดีของบ้านเมืองเพราะในโลกในการที่กล่าวตานพูดได้โดยศักดิ์สิทธิ์ อะไรก็ตามที่ท่านรับสั่งว่าก็เป็นศักดิ์สิทธิ์และผมเชื่อว่านั้นแหละเป็นแนวปฏิบัติที่เราต้องทำต่อไปกับขอให้พี่น้องทุกคน มันพึ่งผ่านเมษามา3 วันพี่น้องนะก็ถือว่าจะไม่ไกลเกินไปถ้าถือโอกาสนี้ปีใหม่ไทยผ่านมาเข้าอวยพรให้พี่น้องทุกคนคอย เจริญโดยพรดังเสประการพี่น้องนะเดี๋ยวพระจตุปิตพรชัยอายุวันนะสุขะพละแต่ขอพี่น้องมีความปลอดภัยมีความเจริญก้าวหน้าตลอดไปครับสวัสดีครับพี่น้องครับ